สวัสดีครับ วันนี้ผมแสงสายฟ้านะครับ จะพาชม ลูกหนูตะเภา เลี้ยงรวมกับกระต่าย นะครับ นี่เราก็จะมี หนูตะเภาเกิดใหม่วันนี้นะครับหนึ่งตัว ครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวสีดำ แกมน้ำตาลนะครับ ตัวสีเดียวกับ ตัวสีดำแกมน้ำตาลตัวใหญ่นี่ครับอยู่ใต้กระต่าย น่ารักมากนะครับ นี่ก็นะครับเป็นความคุ้นเคยความใกล้ชิดกับ กระต่ายและหนูตะเภานะครับ ที่เขาอยู่ร่วมกันเนี่ยเขาจะไม่กัดกันนะครับ สามารถเลี้ยงรวมกันได้ แต่ต้องอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงกระต่ายตัวเดียว หรือหนูตัวเดียวต่ออีกฝั่งหนึ่ง เป็นสิบนี่ก็ไม่เหมาะสมนะครับ เขาก็จะโดนรังแกได้ เพราะฉะนั้นเลี้ยงให้มันสมดุลกัน นี่ครับ มาดูบรรดาเด็กน้อยนะครับ หนูตะเภา นะครับ มีทั้งหมดสองแม่นะครับ นี่ครับแม่แม่เขาก็จะโชว์อยู่ตัวสีขาวดำกับพิซซ่านะครับ ตัวสีน้ำตาลเข้มหรือว่าสีป่า นะครับ ก็ให้ลูกออกมาตอนนี้สองตัวก็เฉลี่ย ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เฉลี่ยตัวละ สองลูกนะครับ แม่ละสองลูกนะครับ ให้ลูกมา เนี่ยครับดู ลูกหนูตะเภาเกิดมาก็จะนะครับ คุ้นชินกับกระต่าย นะครับ ก็จะไปหากระต่ายได้ กระต่ายเขาก็ คุ้นชินกับหนูตะเภานะครับ ก็จะไม่มีการรังแก หรือไม่มีการกัดกันนะครับ ก็ดู นะครับ ส่วนหนูที่ผมเลี้ยงนะครับ เป็นหนูขวัญนะครับ หนูขวัญและหนูตะเภา นะครับ ส่วนตัวดำนะครับนะฮะตัวดำเล็กๆนะครับ แกมน้ำตาลตัวนี้นะครับ ก็เป็นลูกผสมระหว่างหนูขวัญและหนูตะเภานะครับ พ่อของเขาก็ตัวดำเมื่อสักครู่แม่ของเขาก็เป็นตัวขาวดำ นะครับ นี่พ่อของเขานะครับ เป๊ะเลย ส่วนนี้เป็น หนูตะเภาอีกตัวนะครับ ซึ่งรับมาตอนอายุสองเดือนนะครับ ก็รักสันโดษครับ ขุดกระต่ายขุดรูไว้นะครับ ขุดโพรงไว้แล้วเขาก็เข้าไปนอนนะ หลบซ่อนนะครับ ก็สบายๆไป นี่ครับ ตัวดำ พ่อเขาหล่อๆอันนี้สองสาวแม่พันธุ์นะครับ จริงๆแม่พันธุ์มีอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ว่า เหมือนกับ ก้นเขาโดนกัดนะครับแล้วก็เป็นแผลก็เลยต้องแยกไป ครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับโดยที่เราเลี้ยงปล่อยเนี่ยนะครับก็คือตัวผู้นะครับ เขาจะมาไล่กัดก้นกันเองนะก้นตัวเมียหรือก้นตัวที่มันอ่อนแอนะจะเป็นแผลครับ ถ้าเราจะมีพฤติการแบบนั้นก็แนะนำให้จับตัวที่กัดแยกออกมานะครับเพราะมันจะมีแค่ตัวเดียว นะครับก็จะแสดงถึง จ่าฝูงนะครับวางอำนาจนะครับจะต้องกัดให้ ลูกจะเล่าเขาเรียกว่าจะต้องคุมนะครับคุมลูกฝูงทั้งหมดนะครับต้องใช้ การกัดนะครับ เพื่อ ให้ หนูตะเภาที่อ่อนแอเชื่อฟัง นะครับ ก็นี่เป็นก็เป็นเบสิกของการอยู่ร่วมกันนะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นสัตว์ ก็จะประมาณนี้ นี่เป็นกระต่ายนะครับ โอเคอันนี้ครับเริ่มอันนี้อายุได้หนึ่งสัปดาห์นะครับเริ่มกินน้ำได้เองแล้วนะครับแล้วก็ กินอาหารได้แล้ว อาหารก็ ผมก็ให้ทุกอย่างครับทั้งข้าวโพด สับเม็ดเล็กนะครับ อาหารเม็ดแล้วก็ฟางนะครับ ช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ ก็จะมีฟางข้าวฟรีนะครับก็ไปเก็บเอาตามทุ่งนาก็โอเคประหยัดตังค์ ในค่าใช้จ่าย ก็ จะให้ดู ดูบรรยากาศในการเลี้ยงนะครับส่วนรูปแบบในการเลี้ยงนี่ก็ไม่ห่วงนะครับ เอามาดูแล้วก็สามารถเอาไปดัดแปลงใช้กับพื้นที่ ที่ท่านอยู่ได้นะครับก็ถ้าอยากจะเลี้ยงนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้ เลี้ยงในกรงที่มีตะข่ายรองพื้นนะครับ เพราะว่า เวลาที่เขาอยู่ที่พื้นในกรง นะครับถ้าเป็นตะข่าย เวลาเขาฉี่เขาอะไรเนี่ย มันจะชื้นตลอดเวลา พอชื้นตลอดเวลาพื้นเท้าของเขาเนี่ยก็จะ ไม่มีความเหนียวนะครับเวลาไปเหยียบกรงนานๆนะ มันก็จะเกิดการเป็นแผลนะครับ ได้นะครับ ก็แนะนำให้เลี้ยงเป็นพื้นเรียบๆนะครับเลี้ยงเป็นพื้นเรียบๆดีกว่า มัน มันเปลี่ยนนะครับถ้าเป็นกระบะก็มันเปลี่ยน พื้นทุกวันนะครับทำความสะอาดพื้นให้เขาทุกวันหรือสองวันทีถ้าเลี้ยงไม่เยอะก็ถ้าเลี้ยงตัวเดียวหรือสองตัวนี่ก็สัปดาห์ละครั้งก็ได้แต่ถ้าเลี้ยงเยอะๆก็ ควรจะสามวันหรือทุกวันก็ดีนะครับ เนี่ยครับ ดูครับ แต่ถ้าอย่างผมเนี่ยผมขี้เกียจเปลี่ยนบ่อย ผมก็เนี่ยเลี้ยงเป็นพื้นที่ดินไปเลยนะครับ อันนี้ก็เวลาเขาฉี่ฉี่เขาก็จะซึมลงไปในดินไปเลย ส่วนคือเขาก็จะอยู่บนบนหญ้านะครับ มันก็จะไม่ผสมกัน แล้วแล้วข้อดีก็คือถ้ามันไม่ผสมกัน มันจะไม่มีกลิ่นเหม็น รุนแรง นะครับ โอเคนะครับ ก็ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โดยสังเขปนะครับ ก็ลองดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใด อยากจะนำไปดัดแปลงต่อยอดนะครับ ก็เชิญได้ครับ ไม่หวงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน